ผื่นขึ้นเต็มเลยค่ะแล้วจะรู้ได้ไงว่าแพ้อะไรมาคะหมอ
แพ้อะไรมาหมอมีคำตอบ การทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังจะช่วยยืนยันการเป็นโรคภูมิแพ้และช่วยหาสารที่แพ้ได้ มีหลายวิธี เช่น การสะกิด การฉีดยาชั้นเข้าชั้นใต้ผิวหนัง การแปะสารที่ทดสอบที่ผิวหนัง โดยจะวินิจฉัยร่วมกับการซักประวัติและตรวจร่างกาย เพื่อที่จะให้หลีกเลี่ยงสารที่แพ้และกำจัดปัจจัยกระตุ้น โรงพยาบาลของเรามีการตรวจภูมิแพ้สองชนิด อันแรกก็คือการทดสอบสารก่อภูมิแพ้ทางอากาศ ซึ่งเป็นสารที่ลอยอยู่ในอากาศนะคะ อย่างเช่นละอองเกสรหญ้า ขนสัตว์ ขนหมา ขนแมว ไรฝุ่น เป็นต้นค่ะ อันที่สองจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ทางอาหารนะคะ ก็คือจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ที่อยู่ในอาหารที่เรานิยมรับประทาน เช่น ไข่ นมวัว แป้งสาลี อาหารทะเล หรือโกโก้ เป็นต้นค่ะ สำหรับคลิปต่อไปหมอจะมาแชร์อะไร อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ